ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะมาลงรัฐบาลไทยของเซียนสารคามเนาะค่ะ พี่น้องนะคะขอเด่นมาแน่ของแอดลงไปแล้วเมื่อคืนเนาะค่ะ นะคะ ของแอดลงไปแล้ว กะให้พี่ให้น้องเบิ่ง สถิติเก่าของเซียนสารคามก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดแรกที่เพิ่นมาลงนำเพิ่นว่างอยู่ที่5กับ0เนาะค่ะ เข้าที่30เนาะค่ะ เด่นเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะแล้วก็ นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ เพิ่นก็จะมีสูตรหลายสูตรคือกันเนาะค่ะก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นว่าจะจับเด่นถือบ่นะคะ งวดวังหันเนาะพี่น้องออก60516ของเพิ่นเด่นเข้าที่หนึ่งเนาะค่ะ นะคะ เด่นของเพิ่นเดินดีอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นจะ ทำหลายสูตรคือกันล่ะค่ะ เพราะว่านักคำนวณส่วนใหญ่นี่จะเฮ็ดสูตรไว้เยอะอยู่แล้วล่ะพี่น้องนะคะ เพื่อประกบกันว่า ชนตัวใดเด่นตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดในเด้อค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ กะ แอด ลงแล้วสำหรับของหวยคนละเอ็ดเนาะค่ะบัดนี้ก็จะทยอยลงของเซียนสารคามกับน้องตาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะนะคะ กะ เข้ามาแล้วให้ได้โชคได้ลาภเด้อพี่น้องเนาะค่ะนะคะสำหรับงวดนี้เนาะค่ะก็คือเพิ่นจะใส่สูตรนี้ต่อเนาะค่ะเพราะว่ามันยังเดินดีอยู่ว่าซั่น9กับ0พี่น้อง นะคะ9กับ0ยังจะเดินต่อมาอีหลีบ่นะคะ กะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะจะไปสู่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง งวดว่างหันเนาะค่ะสูตรของเพิ่นได้1กับ 1กับ2พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเลือกสูตร2กับ3นะคะ อันนี้ก็คือแนวทางของงวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ เพิ่นก็จะมี เลขดับเลขหยังอยู่แล้วล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ เลขตัดเลขหยังก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะค่ะบรรดาเซียนทั้งหลายเพิ่นก็ต้องเฮ็ดไว้ หลายๆสูตรหลายๆแนวทางอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าจะเป็นเด่น2ตัวมาตัวหรือว่า จุดเลขติดเลขประกบเนาะค่ะเพราะว่าหลายๆคนหลายๆเซียนก็คือ เฮ็ดไว้อยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ส่วนเวลาเลือกพี่น้อง สำคัญคือเวลาเลือกเด้ค่ะนะคะ ว่าเขาจะเลือกถูกสูตรถูกชุดที่มันออกบ่นะคะ บางครั้ง เลขออกแล้วมานั่งโคโมอยู่เด้ค่ะ มาเบิ่งว่าอ้าว บ่ได้จับสูตรนี้บ่ได้จับสูตรนี้บ่ได้จับชุดนี้เนาะค่ะ มันคือดวงพี่น้องเอ้ยนะคะ นั่นคือดวงเนาะค่ะ นะคะ นั่นคือดวงเนาะพี่น้องเนาะแต่ คงที่ที่เฮาเอามาบวกเนาะค่ะ สลับซับซ้อนจนปวดหัวพุ่นล่ะค่ะพี่น้องบางสูตรเนาะค่ะ บางสูตรที่สิบวกเลขแล้วก็จนล้มออกหัวพุ่นล่ะพี่น้องนะคะเพราะว่า บวกหลายแล้วก็ยกกำลังหลายจังซี่แหมค่ะพี่น้องนะคะ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยเนาะค่ะ7ค่ะ7นะคะเอาใหม่เนาะพี่น้องมันบ่สวยเนาะค่ะเอาใหม่ บ่สวยคือเปลี่ยนออกรู้ว่าผิดต้องแก้ไขนะคะ อย่าดันไปเนาะค่ะ คุณภาพมันก็จะบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ นะคะพี่น้อง เสียงน้องตาแจ้วอยู่โรงเรียนค่ะพี่น้องค่ะ รัฐบาลไทย เด่นเก้ากับศูนย์ค่ะพี่น้องของเซียนสารคามเด้อค่ะ สูตรเพิ่นเลขเด่นยังเดินดีอยู่เนาะค่ะพี่น้องนะคะ สูตรเลขเด่นเดินดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ91 97 92ค่ะพี่น้องนะคะ เซียนสารคามค่ะพี่น้องนะคะ แอดละปวดหลังพี่น้องนะคะ ของเซียนสารคาม สูตรนี้ของเพิ่นยังเดินดีเนาะพี่น้องนี่นะคะ พี่น้องเบิ่งซ้ำก่อนจะตัดสินใจเนาะค่ะ แอดก็จะถ่ายลงคู่กันกับของเพิ่นละเนาะค่ะ สูตรเพิ่นนี่เนาะค่ะ พี่น้องนะคะ จะถ่ายลงคู่กันเพื่อว่าให้พี่น้องติดตามตามสูตรเลขเด่นที่มันบ่หลุดเนาะค่ะ ส่วนจะจับถืกบ่ถืกกะขึ้นอยู่ที่ดวงล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็อยู่ที่ดวงนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะ 01 07 02ค่ะพี่น้องนะคะ นะคะพี่น้องค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ สามตัวหางเดียวเนาะค่ะพี่น้อง สามตัวหางเดียวนะคะ ตัดเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ให้พี่น้องตัดเอานะคะ สามตัวหางเดียว ว่างไปที่ 907 เด้อพี่น้องนะคะ ของเซียนสารคามเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แอดจะต้องถ่ายเป็นรูปเด่นลงให้เพิ่นนำเนาะค่ะ ถ่ายคู่กันเลยหลังจากไปลงหน้า Facebook เนาะค่ะนะคะ ก่อนจะนั่นแอดก็จะเอาทยอยลงให้อีกที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ